สวัสดีนะครับ สมาชิกทอฝันการเกษตรทุกท่านนะครับ อันนี้ก็คือต้นทองหลางนะครับ เป็นการปลูกโดยการ ตัดเป็นท่อนแล้วมาตอกนะครับ อันนี้ น่าจะสำเร็จแล้วครับเขาแตกยอดออกมาแล้ว ซึ่งผมจะใช้ในการกำจัดหญ้าคานะครับ จะเห็นว่า สวนผมเนี่ยก็ดูแลไม่ทั่วถึงนะครับทำคนเดียวนะครับ ทำเฉพาะเสาร์อาทิตย์ด้วย หญ้าคาเต็มไปหมดเลยครับ นะครับ ผมก็จะใช้วิธีการ อันนี้ครับ ใช้ ต้นทองหลางเนี่ย ปลูกเหมือนเมื่อกี้นะครับ อันนี้ต้องตัดยอดออกนะครับ ยอดเก่านะครับ ให้เขาแตกยอดใหม่จะดีกว่า ผมทดลองหลายอันนะครับ ไม่ใช่แค่อันเมื่อกี้ ผมก็จะให้ เขาโตขึ้นแล้วก็คุมหญ้าคานะครับ นี่ครับ ได้ผลทุกต้นนะครับ นี่แตกยอดแล้ว ผมใช้วิธีการตอกเอานะครับ ตอก นี่จะเห็นรอยตอกเนี่ย คือตัดเป็นท่อนแล้วก็ตอก ต้นนี้ จริงๆนี่ครับ เป็นเหมือนกันนะ นี่ครับ หมายถึงว่าติดแล้ว เดี๋ยวจะพาไปชมต้นที่ ปลูกครั้งแรกเลยเป็นต้นแม่นะครับ เห็นว่ารากของทองหลางนะครับ เท่าที่ศึกษามาเนี่ย จะ เป็นรากที่ ดีนะครับ คือรากเขาไม่ไปแย่งอาหารกับ ต้นไม้อื่น แล้วก็ใบเขายิงร่วง ลงมาแล้วก็เป็นปุ๋ย นี่ครับถ่ายให้ชมอีกรอบนึง สำหรับ ต้นนี้ นะครับ เดี๋ยวที่มีหญ้านะครับ ผมก็จะใช้วิธีนี้ให้หมดเลย เดี๋ยวจะพาไปชมต้นแม่ที่ว่าข้างล่างไม่มีหญ้าเลย นี่แหละครับ สมาชิกครับต้นทองหลางเนี่ย ใหญ่โตมาก เอามาปลูก ครั้งแรกนะครับ ต้นเล็กนิดเดียว อันนี้เป็นเอามาจากเพื่อนนะครับ ก็คือเรียกว่า จำปาดะนะครับ เพาะเมล็ด เพาะเองนะเพื่อนส่งมาให้ ข้างล่างผมก็จะปลูกกระชายนะครับ นี่ครับจะเห็นว่าไม่มีหญ้าเลย เนี่ยใต้ต้นทองหลางไม่มีหญ้าเลย แล้วใบเขาเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับ เนี่ยต้น ใหญ่พอสมควรแล้วนะครับ ผมก็ปลูกมันป่านะครับ สูงละ หญ้าคาอยู่ไม่ได้แน่นอนนะครับ นี่รอยที่ผมตัดไปนะครับ